สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 นะครับหากใครสนใจไปลุยกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับ 2:30 คืนนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับที่ 7 ของตารางนะครับสถานการณ์ในเวลานี้นะครับทีมอย่างบาเยิร์นเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับและวันนี้ต้องการ 3 แต้มในการไล่จี้เลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับสำหรับผลงานในช่วงหลังนะครับของทีมอย่างบาเยิร์นครับ3นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งทั้ง 3 นัดนะครับแล้วก็ทีเด็ดของบาเยิร์นในช่วงหลังครับอยู่ตรงที่เกมในบ้านของพวกเขาแหละครับเพราะ 8 นัดหลังสุดในการเล่นที่อาริอันเนรีนานะครับชนะคู่แข่งไป 7 นัดเสมอไป 1 แล้วก็ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วก็ใน 8 เกมที่ว่านี้เล่นในบ้านตัวเองครับย้อนกลับไปดูครับยิงคู่แข่งกระจุยกระจายเลยครับวันนี้ตัวหลักๆครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับจามามูเซียล่าโทมัสมุลเลอร์เลอรอยซาเน่ครับจะเป็น 4 ประสานในเกมรุกมิดฟิลด์ด้านกลางครับโจชัวคิมมิดครับเลออนกอเลสกาเกมรับก็จะมีครับอัลฟองโซเดวิสครับอูปาเมกาโนมาไทเดลิกคอนราดไรเมอร์นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนลนอยเออร์ครับชุดนี้แข็งโป๊กเลยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์ซึ่ง 8 นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับชนะคู่แข่งแค่เกมเดียวเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดนะครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับ 4 นัดหลังสุดไม่ชนะเลยครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ฟอร์มแบบนี้เสร็จบาเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอนเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับบาเยิร์นเล่นในบ้านจะยิงชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์บาเยิร์นไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 3:00 ตรงครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสให้เชียร์ทีมอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างสตาร์บูกทีมอันดับที่ 9 ของตารางสำหรับทีมอย่างมาร์เซย์ครับก็ต้องการ 3 แต้มนะครับในการไล่อันดับนะครับขึ้นไปอยู่หัวตารางให้ได้นะครับ5 นัดหลังสุดนะครับในการลงเล่นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสครับผลงานดีครับชนะคู่แข่งไป 4 นัดเสมอไป 1 ไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยครับและสถิติที่ถือว่าเป็นทีเด็ดของทางโอลิมปิกมาร์เซย์ครับนั่นก็คือการเล่นในบ้านตัวเองครับ8 นัดหลังสุดในการลงเล่นในบ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งไป 6 นัดเสมอไป 2 ไม่แพ้เลยครับเล่นในบ้านเชื่อใจได้ครับวันนี้ครับตัวหลักๆจะนำทัพโดยวิตินยานะครับโอบาเมยองจะเป็นคู่หูในเกมรุกนะครับส่วนแดนกลางครับนำทัพโดยจอร์แดนเวเรตูนะครับมีทางเจฟฟี่กองด็อกเบียแล้วก็แบ็กนะครับก็จะเป็นทางโจนาธานคลอสลงเล่นนะครับชุดนี้ก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้นะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างสตาร์บุกซึ่งผลงานช่วงหลังนะครับถือว่าดีเลยครับชนะรวดมา 4 เกมติดต่อกันนะครับผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติในการออกไปเยือนก็ถือว่ายังกลางๆอยู่ครับชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับดังนั้นถ้าเกิดวัดจากฟอร์มการเล่นกันณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเป็นบอลสูสีกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับโอลิมปิกมาร์เซย์ทีเด็ดทีขาดมีเยอะกว่าแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับก็เชื่อว่าการเล่นในบ้านน่าจะเป็นแรงจูงใจสำคัญแหละครับทำให้พวกเขาเก็บ 3 แต้มในเกมนัดนี้ได้แหละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในตี 3ตรงอีกคู่หนึ่งครับฟุตบอลลาลิก้าสเปนให้เชียร์ทีมอย่างเซบีย่าไปได้เลยครับวันนี้ก็ต้องการ3แต้มนะครับในการหลุดพ้นจากโซนท้ายตารางให้ได้ครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างอาราเบสครับซึ่งอยู่ในโซนท้ายตารางเหมือนกันนะครับโดยเซบีย่าครับ4นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะ2แล้วก็แพ้ไป2ส่วนตัวหลักๆที่จะลงเล่นในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยลูคัสโอคอมโปสครับราฟาเมียด้านกลางก็จะเป็นอีวานราคิติชจับคู่กับชีบิลซอนะครับปีก2ข้างครับซูโซกับทางเปโดซ่าเกมรับนำทัพโดยมาร์กอสอาคุนยาและก็ทางเซคิโอรามอสครับ วันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างอาราเบสซึ่งตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่15ของตารางเล่นในลาลิก้าสเปนมา5นัดหลังสุดครับไม่ชนะเลยครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป3ส่วนสถิติที่ย่ำแย่โคตรๆเลยครับของทีมเยือนนะครับอย่างอาราเบสนั่นก็คือสถิติในการออกไปเยือนในลีกครับไม่ชนะใครมาแล้ว25เกมติดต่อกันนะครับในการออกไปเยือนดังนั้นเกมนี้นะครับก็ถือว่าเซบีย่ามีโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่จะสามารถพลิกสถานการณ์มาเก็บ3แต้มให้ได้ก็เชื่อว่าเกมนี้เซบีย่าเล่นในบ้านน่าจะสามารถเบียดเก็บ3แต้มไปได้แหละครับเอาละครับ3ทีมที่อยากได้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับตี 2:30บุนเดสลีกาเยอรมันเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับตี 3ตรงนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเชียร์มักเซอีก1คู่ตี 3ตรงครับลาลิกาสเปนเชียร์เซบีย่าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ